โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม counterside นะครับผม แล้ววันนี้ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยมันก็คือระบบ Dive นั่นเองนะ ส่วน
정령님이 정지해주신 위상좌표입니다.
ระบบ Dive เนี่ยจะเป็นระบบที่เอาไว้คล้ายๆ dungeon เอาไว้ลงเป็นชั้นๆไปนะฮะ ก็ส่วนระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่สามารถทำให้เราฟาร์มของได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือชิ้นส่วนอุปกรณ์ยานสำหรับใครที่ยังไม่มีอาจารย์นะครับผมแนะนำว่าให้ไปหาอาจารย์แล้วก็มาลงไดฟ์จะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันจะมี quest ของอาจารย์ ที่ให้เราลงไดฟ์เนี่ย แล้วถ้าเราลงในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นไดฟ์ที่แบบลงง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ มันจะทำให้เราแบบทำ quest ได้เสร็จได้ไวขึ้น รวมถึง quest ของผู้เล่นรายใหม่ที่เขาจะให้เราเนี่ยไปลงไดฟ์ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นวันที่ 4 อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เคลียร์ไดฟ์พิกัดสำรวจไดฟ์ถึงชั้นที่ 5 วันที่ 6 ก็เคลียร์พิกัดไดฟ์ถึงชั้นที่ 15 แล้วก็วันที่ 7 ถึงชั้นที่ 25 เป็นต้นนะครับ ส่วนของรางวัลไดฟ์เนี่ย นอกจากจะได้พวกชิ้นส่วนยาน เงิน ของประกอบยาน แร่ม่วง แล้วก็แบบแบนต่างๆนะฮะ เหมือนรวมถึงของเอาไว้ craft ด้วย เราก็ยังได้เจ้าแกนจินตภาพนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าแกนจินตภาพเนี่ยมันทำอะไรได้ เจ้าแกนจินตภาพเนี่ยเราสามารถที่จะไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยน
성능은 몰라도 튼튼한 건 확실해 요.
แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเจ้า
안심 하고 구입하 세요.
ของในร้านค้าของไดฟ์ได้นะครับ ซึ่งของก็จะมีอยู่ตามที่เห็นนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 5,000 ก็เก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษก็ เก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเค ส่วนคนนะครับที่มีปัญหาว่า ลงได้ไปถึงชั้น 30 แล้วเพิ่งได้อาจารย์ แล้วในอาจารย์เนี่ยมันมีภารกิจให้ลงไดฟ์แล้วไดฟ์เหลือแค่นี้เนี่ย จะทำยังไงนะฮะ ก็จะบอกว่ามันจะมีที่รีเซ็ตพิกัดไดฟ์อยู่ทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ส่วนเวลานี้ก็คือเวลาที่เขาจะแจกเจ้า เครื่องรีเซ็ตไดฟ์นี่มา ตอนนี้ก็เหลืออีก 37 วันกับอีก 5 ชั่วโมงนะครับ ส่วนวิธีใช้เนี่ยก็แนะนำให้ลงถึงชั้นล่างสุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยรีกลับขึ้นไปเนาะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่จะไม่ต้องรอการรีเซ็ตพิกัดไดฟ์ที่เขาแจกมานะครับ นั่นก็คือการให้มันเกิดเองตามแผนที่ก็จะเป็นหลุมแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย
수호 령께서 대박좌표를 속삭여 주셨습니다.
มันจะเป็น ด่านแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆกับไดฟ์ธรรมดาเลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับว่าพิกัดสำรวจที่ 15 ความลึกระดับ 3 อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งยิ่งเลเวลไดฟ์สูง เลเวลโดยประมาณเนี่ยอยู่ที่ 37 นะฮะ ยิ่งไดฟ์เลเวลสูง เราก็จะยิ่งได้ของรางวัลที่เยอะตามไปด้วยนะ ส่วนวิธีที่จะเพิ่มเลเวลให้ไดฟ์เนี่ย ผมก็ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่แนะนำการเกิดไดฟ์แนะนำการเกิด raid boss เพิ่มโอกาสเกิด เพิ่มเลเวล แล้วก็อธิบายกับแผนที่โลก แล้วก็ของที่ควรจะใส่นะ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับผม อันนี้ผมก็จัดทีมแล้วก็ลงไปเลย
지는 쪽 죽는 건 상으로 싸우시면 안 돼요. 진단 개시. 이게 뭐지?
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไดฟ์ที่เกิดตามแผนที่โลก อันนี้ก็สามารถ เอาไปทำ quest 10อาจารย์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ลงไดฟ์เกินไปแล้วก็เหลือไดฟ์อีกไม่กี่ชั้นนะฮะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอรีไดฟ์อย่างเดียวนะครับผมสามารถ มาตีไดฟ์ในแผนที่โลกที่เกิดตาม map อันนี้ได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ